สวัสดีค่ะ วันนี้ชาก็มาที่ East Hampton Connecticut นะคะ ชาก็มาเที่ยวมาดู Gillette Castle ค่ะ
Gillette Castle นะคะ ก็สร้างโดย William Gillette นะคะ William Gillette ก็เป็นนักแสดงในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะคะ และเขาก็เล่นเป็น Sherlock Holmes บนเวทีของ Theaters นะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงและเล่นเป็น Sherlock Holmes นะคะ เขาก็เลยชอบของแปลกๆนะคะ ปราสาทนี้ก็มีของแปลกๆเยอะมากเลยค่ะ จริงๆ ปราสาทนี้เขาก็เรียกว่า The Seven Sister นะคะ น้องสาวหรือพี่สาวคนที่เจ็ดค่ะ ปราสาทนี้ก็มีห้องลึกลับและเฟอร์นิเจอร์แปลกๆนะคะ
ค่ะ ก็น่าเสียดายนะคะ เข้าไปดูไม่ได้เพราะว่าเขาปิด museum สำหรับฤดูนี้แล้วค่ะ
ปราสาทนี้ก็ติดแม่น้ำคอนเนติคัตนะคะ วิวช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ ที่นี่เขาก็มี trail ให้เดินรอบๆบริเวณปราสาทนะคะ ค่ะ นี่ก็ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ปกติอากาศจะเย็นนะคะ แต่วันนี้อากาศร้อนนะคะ เหงื่อตกด้วยนะคะ แล้วก็ดูใบไม้ร่วงสิคะ เต็มเลย park เขาก็น่ารักดีนะคะ มีสะพานน่ารักน่ารักด้วย
ค่ะ ชาก็หวังว่าเพื่อนๆชอบที่ชาพาไปเที่ยว Gillette Castle นะคะ จบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย